สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับน้องอาร์มจาก Speed 800 shop นครปฐมนะครับวันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะครับคือไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยววันนี้มีมาแนะนำนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไปแบบไวๆเลยนะครับเวลามีน้อยดูน้อยๆกระชับเข้าใจความนะพี่นะตัวแรกนะพี่เอาตัวท็อปก่อนเลย นะครับ 1,200 บาทของ Koso ครับ ของ Koso ครับ 1,200 บาท นะพี่นะของ Koso 1,200 บาทถามว่าทำไมแพงนะครับถามว่าทำไมแพงนี่มันเป็นคอยางนะพี่นะมันเป็นคอยางนะครับ ข้อดีของคอยางคือเวลามันงอเงี้ย มันไม่หักพี่คือมันไม่หัก นะครับเวลาเราติดไปเนี่ยไฟเลี้ยวหน้าเวลาที่อยู่ด้านข้างไฟลิ่งอะครับคนเดินชนเดินเฉี่ยวหรือเอาไว้ด้านหลังเนี่ยเวลาลงจากรถขาเกี่ยวนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่หักนะพี่ นะพี่นะ ครับมันแพงเพราะมันทนนะพี่นะ ครับมันไม่หักนะครับตัวนี้มีสีใสกับสีสโมกนะพี่นะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับราคา 1,200 บาทนะพี่นะราคา 1,200 บาทตัวต่อมาพี่ทรงเดียวกัน แต่เป็นงาน Acemoto นะครับเป็นงาน Acemoto นะครับ500 บาท นะครับ500 บาทนะครับเป็นสีสโมกนะพี่นะด้านข้างลักษณะประมาณนี้นะครับด้านข้างลักษณะประมาณนี้ด้านหลังนะพี่นะ ครับคอเป็นคอ น็อต ไม่ใช่คอยางนะพี่เป็นคอเหล็กปกตินะพี่ไม่ใช่คอยางครับเพราะฉะนั้นเวลามีคนมาเดินเกี่ยวแรงๆเนี่ย มันไม่เหมือนของ Koso นะครับมันสามารถหักได้บางทีไฟเลี้ยวอาจจะไม่หักนะครับแต่แป้นมันอาจจะหลุดนะครับ ราคา500 บาทอันนี้ราคาประหยัดคุณภาพไฟแสงสว่างแน่นอน นะครับ ไปดูตัวต่อไปพี่ตัวต่อไปงาน Acemoto เหมือนกันนะครับงาน Acemoto เหมือนกันนะครับแต่เป็นคนละทรงนะพี่นะ นะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมรูปหัวใจนะพี่นะ เป็นทรงสามเหลี่ยมรูปหัวใจพี่ นะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมรูปหัวใจอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะงานเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะพี่นะตัวต่อไปพี่ Acemoto เหมือนกัน นะครับ Acemoto เหมือนกัน นะครับเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะพี่นะเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะครับเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะครับอันเล็กกระทัดรัดใครสำหรับคนที่ชอบ อันเล็กๆนะครับ อันนี้ได้เลยนะพี่นะคนที่ชอบเล็กๆอันนี้ได้เลยนะครับ ของ Acemoto ทุกตัว500 บาทนะพี่นะของ Koso 1,200 บาทใครสนใจติดต่อที่ Facebook ได้เลยนะครับ Speed 800 shop นครปฐมนะครับหรือว่าเพจ Speed 800 หรือจะ add ไลน์มาผมก็ได้ ARM SPWED 800 นะครับหรือไม่จะโทรสะดวกอยากได้รวดเร็วนะครับ 061-616-3261 นะครับติดต่อผมได้เลยน้องอาร์มนะครับในเพจผมจะเป็นคนตอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาแค่นี้ปาเร็วไปเร็วนะครับสวัสดีครับ